โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมรายการวันนี้ผมภูมิจะเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม BackpackBattles กันอีกเช่นเคยนะครับก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้เล่นในส่วนตัวของ Ranger สายดาบ mana ดูดเลือดแล้วก็สายเป็นสายตีแรงไปแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวคราวนี้ผมอยากลองเล่น Ripper เพราะว่าผมยังไม่เคยลองเล่นสายปาขวดเลยนะครับอ่าสายขวดยาเนี่ยนะครับเป็นสายที่ damage ค่อนข้างแรงมากๆแบบอารมณ์ประมาณวิเดียว damage สองร้อยตูมเดียวตายไปเลยอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเราจะมีโอกาสได้เล่นหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองไปเล่นดูแล้วกันนะครับ โอเคอ่า ถ้ามาแบบนี้ครับดูแล้ว อย่าบอกว่าสายอาหารอีกนะ บันเทิงเลยนะ บันเทิงเลยนะ อ่าประมาณนี้ครับเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน โอเค ช่วงแรกๆเราแบบไม่ต้องคิดอะไรมากครับใครมีอาวุธเยอะใครมีโล่มันก็มีโอกาสชนะมากกว่าอยู่แล้วนะครับเนาะแต่ว่าเราก็มีอาหารรีเกาะรีเลือดได้อย่างที่ผมบอกริปเปอร์ช่วงต้นเกมมันขี้โกงครับ เอออ่านะครับ อันนี้เล่นเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับโอเคแล้วก็มีดเรามีสองอันเอาตรงๆนะสำหรับผมอ่ะ คือผมอยากเล่นสายมีด mana เว้ยสายมีด mana คือมันมี mana หนึ่ง mana บวก damage สี่อ่ะเชี่ยได้สูงสุดยี่สิบ mana นี่ฟันหน้าสั่นนะครับแล้วก็เอามาเล่นคู่กับสายค้อน อ่าสังเกตว่าเราสามารถซื้อมีดได้ครับ ซื้ออันนี้ได้ เออเอามาเป็นอย่างนี้ดีกว่าผมว่าเอามาเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเก็บมีดไว้ก่อนแล้วก็โอเคเพราะว่ายิ่งเรามีไอ้พวก อ่าโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับยิ่งเรามีอาหารเยอะครับสร้างพิษสร้างพิษสร้างเกราะนะครับแล้วก็สร้าง stamina ได้เนี่ยมันก็จะเก่งช่วงต้นเกมมากๆนั่นเองนะครับแต่ว่าเจอ Ranger ที่เขามีบวกดาบ damage อ่ะเราชนะอยู่ดีนะครับเนาะเออ อาหารมันโกงครับบอกเลย อ่า คือดวงมันจะมาสายสายสะท้อนเหรอ ดวงมันจะมาให้สายสะท้อนเหรออย่างนี้ฮัลโหล เอาเหรอวะ เล่นเป็นท้อนเหรอผมว่ามันเราเล่นเป็นสายสะท้อนมันค่อนข้างยากนะครับในส่วนตัวของ Ripper มันไม่เหมือนกับ Ranger ที่มันมีสาย support ที่เป็นสายสะท้อนสาย mana สายอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้จริงเราเล่นสายสะท้อนก็ได้แหละแต่ว่า เออผมอยากเล่นมีดอ่ะแต่ว่ามันราคามันก็ถูกอ่ะนะครับ เออราคามันก็ถูกกว่ากันเยอะเลยครับนี่ประมาณนี้เห็นไหม damage มันก็สี่ช่วงต้นเกมอ่ะคือมัน damage แรงอ่ะนะครับ อ่าถ้าเราอยากเล่นปลาขวดก็เอาอันนี้มาด้วยก็ได้ครับเอามาคู่กับขวดพิษอ่าเราก็จะได้บวกแบบว่าระเบิด stack damage พิษอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ อ่าค้อนนะครับ เอามาเล่นกับสายมีดนะครับค้อนนะครับโอเคมันเป็นวันของเราแล้วงั้นเราก็โอเคประมาณนี้ อ่าอ่าเขามีผสมมีดพิษได้แต่ช่วงต้นเกมแล้วแต่ว่าเราก็ได้สายสะท้อนอยู่นะครับอ่าเจอค้อนฟาดหน้าสั่นนะเจอสะท้อนครับบอกแล้วมันขี้โกงครับสายสะท้อนแต่อย่างที่บอกครับมันก็ ต้องมารออันนี้ด้วย อืม โอ้โหกินที่เยอะมากครับ ผมว่าสายสะท้อนมันก็ดีอยู่แล้วนะตอนนี้นะครับมันก็ดีอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าเราอยากเล่นมีดแต่ว่ามีดตอนนี้เรายังไม่ได้บวกอะไรเลยอะ่ะผมว่าซื้อเก็บไว้เฉยก็ได้ ซื้อเก็บไว้เฉยครับแล้วก็เอา อ่ามีดยัดเข้าไปครับเพราะว่าอีอ่ะผมว่าปั๊มเงินก่อนแล้วกัน เดี๋ยวรอให้มันมี backpack เยอะกว่านี้ครับแล้วค่อยแล้วค่อยเล่นแล้วกัน อ่าโอเคคูณเลยครับอีกฝ่ายเล่นเป็นสายพิษแล้วก็เล่นกำลังจะขึ้นโล่สะท้อนครับแต่อย่างที่บอกเจอเจอเรามี item ขี้โกงช่วงต้นเกมครับสะท้อนอ่า เหมือนอยากให้ผมเล่นสายอาหารว่ะอาหารสะท้อนอย่างเงี้ยมันก็ได้ผมบอกเลยว่าได้ครับเล่นสายอาหารสะท้อนได้ มันเล่นได้ทุกตัวแหละสายอาหารสะท้อนแต่ว่าตัวของ Ranger มันจะมี item ที่ support ดีกว่านี้เฉยๆนะครับ เอ่อ สายติดพิษ โหกูเหลือเชื่อจริงๆตอนนี้นะครับผมเหลือเชื่อเลย เออ อ่าแบบนี้ได้ครับแบบนี้ได้อยู่นะ เอออันนี้แต่ว่ามีดเราไม่มีนะ มีดเราไม่มีครับเดี๋ยวต้องหาช่องเพิ่มแต่ว่า โอเคเอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับเอาไว้ประมาณนี้ก่อน แล้วก็อันนี้ อ่ะประมาณนี้ก่อนครับ อันนี้เอาไว้ปั๊มเงินก่อนครับเดี๋ยว เดี๋ยวหา backpack ได้เพิ่มค่อยค่อยจัดนะครับแล้วก็ stamina เราไม่ต้องเอาหรอกกล้วยตอนนี้แม่งก็เยอะชิบหายแล้วตอนนี้ stamina เรามีหกพอหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูนะพอใช้ไหมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บค้อนทุบค้อนทุบค้อนทุบ คือต้องบอกว่าตอนนี้เรามีแค่ไอ้พวกแบบ พวกเนี้ยที่มันใช้ stamina ค่อนข้างน้อยมันเลยพอนะเราไม่ได้มีอาวุธแบบเยอะแยะมากมาย โอเค สะท้อนครับ มีดก็มา โอ้ปวดหัว เออ สะท้อนได้ครับสะท้อนได้ เล่นเป็นสะท้อน มีดนี่ซื้อมาทำไมวะ ล็อกไว้ตอนนี้เล่นเป็นสะท้อนก่อนนะครับ กำลังคิดว่าน่าจะได้เล่นเป็นสะท้อนเนี่ยแหละดูทรงแล้ว นี่ครับใช้ stamina สองจุดห้า นะครับแล้วก็ตีบวกได้สะท้อนมา เนี่ยเจอสะท้อนเจอพิษเข้าไปมึงมึงเละอะนะครับ <laughs> มึงเละช่วงต้นเกมแน่นะครับแล้วก็ mana ครับอ่ามีดบวก mana ครับ เอาละ ใจผมมันสั่นแล้วตอนเนี้ย ใจผมมันแบบเฮ้ยพี่ชาย ต้องเอาแล้วอ่ะเพื่อน มึงต้องเอาแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ stamina ไม่พออีกเชื่อผมไหม อ่ะขึ้นดาบ mana นะครับเดี๋ยวถ้าขึ้นมีด mana ได้เพิ่มเดี๋ยวค่อยเอาอันนี้กับค้อนเข้าไปยัดเข้าไปใส่ตอนนี้ผมว่าโอ้ coconut ก็บวกสะท้อนอีกต่างหาก ประมาณนี้แล้วกัน โอเค stamina พอไหมแค่นั้นเองนะครับ มาลองดูเจอสายสะท้อนสองอันครับแต่ว่าเราก็มีตัวของไอตัวสับปะรดบวกสะท้อนไอมีไอตัวอ่าอะไรอะเถาวัลย์บวกสะท้อนนะครับตอนนี้เราสะท้อนหกนะแต่ว่าอีกฝ่ายมีดูดเลือดครับแต่ว่าเราจะซ้ำได้โอเค เราชนะรวดเดียวนะครับเจ็ดแล้วแล้วก็ได้ไอเทมพิเศษอ่ะเล่นเป็นสายดูดเลือดครับคราวนี้ เล่นเป็นสายดูดเลือดแต่ว่ามันลดราคาแต่ว่าถ้าเราจะเล่นเป็นสายค้อนแล้วก็สายมีดนะครับมันต้องเล่นดาบตัวนี้ เออ อ่าเราต้องเล่นแบบว่ามีดตรงนี้นะครับเอามาแบบคือพูดง่ายๆอ่ะคือมันก็แบบ อ่าฮะ ประมาณนี้แล้วกัน พิษมาครับ อือหือ อ่าตีแรงขึ้นนะครับแล้วก็เอาขวดพิษ ผมว่าเราขึ้นมีดเลยดีกว่าขึ้นมีดเลยครับคราวนี้ คราวนี้เดี๋ยวเราขึ้นมีดครับแล้วก็เอาอีตัวอันนี้ออกเล่นเป็นตัวเกาะครับ ผมอ่ายังไงกระเทียมเนี่ยก็ดีกว่าอยู่ดีในตอนนี้นะครับ กระเทียมก็ยังดีกว่าอยู่ดี อือฮึ แต่ว่าสะท้อนเนี่ยเราเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยขึ้นอ่ามีดได้เยอะๆเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนสะท้อนเป็นตัวของไอตัวค้อนนะครับประมาณนี้นะ มีดเก็บไว้ โอเค backpack ตีเร็ว นี่นะ เอ่อบวกเกราะ ดาบ อืมพิษ โอเคเก็บไว้ก่อนครับเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อย อ่าเปลี่ยนใหม่ ฟาดเข้าไปฟาดสู้ได้ไหมไม่น่าจะได้ครับอ่าเจอสะท้อนเหมือนกันนะครับเจอสะท้อนเจอเกาะอันนี้เข้าไปโอเคแพ้ตาแรกก็ไม่เป็นไรครับ มีดาบดูดเลือดนะครับ อ่าเราสามารถเล่นเป็นดาบสะท้อนได้นะครับดูดเลือดสะท้อนแต่ว่าผมผมไม่เอาแล้วกัน เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นแบบว่าไอตัวสาย โอเคมีดมาครับอีกอันนึงแล้วก็นกเก็บไว้ครับแล้วก็เดี๋ยวผม ขึ้นเป็นสายอันนี้เลยแล้วกันนะครับอืม ขายทิ้งเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวขึ้นเป็นสายมีดเลยนะครับ เอ่อ อ่าแล้วก็มีดตัวนี้เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้อย่างนี้นะครับแล้วก็มีดตัวนี้ อย่างนี้อันนี้ขายทิ้งคือเปลี่ยนสายเลยนะตอนนี้เราเปลี่ยนสายกระทันหันเลยครับ อ่าแล้วก็เล่นมีดนะครับประมาณนี้เพราะว่าถ้าค้อนตีปุ๊กโดนเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่าค้อนเนี่ยถ้าเราตี stun นะครับมีดจะโจมตีทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีดโจมตี สามจุดห้า วินะครับแต่ว่าไม่เสีย stamina ก็จริงใช่ไหมแต่ว่าถ้าค้อน stun ตุบตับตุบตับมีดที่แทงปุบะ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 เลยนะเออนะครับแล้วก็เอามาคู่กับดาบอันนี้เดี๋ยวขึ้นไอตัวสองอันเนี้ย ผมอยากเล่นดาบ mana ไปเลยนะครับแล้วก็เอา coconut มา เออ มันต้องเล่นกับเบอร์รี่นะ โอเค อ่า stamina มันน่าจะพอนะผมว่า stamina น่าจะพอนะครับ อ่าประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ผมลืมเลยโอเค อ่าฮะ อันนี้คือจะเป็นบวก cri นะครับสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเราเอาไว้ตรงนี้ ก็จะ เอ่อได้อยู่ที่ อ่าเราต้องขยับมาครับเราต้องขยับมา ต้องขยับนกมาไว้ตรงนี้นะครับอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับพอดีหนึ่ง stack เท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราจะบวกอัตรา critical มา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นมันติดแปด stack แล้วใช่ไหมแล้วก็เอาตัวนี้ครับ เอาเอาเอาผมว่าเอากล้วยดีกว่าบวก stamina นะครับบวก stamina ในการรีเพราะว่าตัวนี้ต้องใช้ stamina ด้วยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอเคประมาณนี้นะครับเล่นเป็นสายค้อนเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เป็นสายค้อนเลยปกติมันต้องเล่นกับสายไอตัวของแบบว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงนะ โอเคนะครับมาดูโอเคชนะได้ครับนี่สังเกตครับเจอค้อนเราฟาดรัวๆครับนี่เราสามารถดูได้นะว่าเฮ้ยเจอค้อนเราฟาดตุบตับตุบตับ นะพอฟาดติด stun เห็นไหมติด stun นี่คือเจอไอตัวมีดแทงรัวๆห้าชิ้นนะครับสังเกตมีดผมมีห้าอันนะ มีดที่แทงรัวแล้วผุผะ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 เลยนะครับเป็นไงเจอเข้าไปนะก็ประมาณนี้นะครับ เอ่ออันนี้เป็นสายปาหินนะครับแต่ว่าไม่เอาแล้วกันนะครับนี่ของดีครับมาติดพิษอีกอันหนึ่งไปพี่ชาย โอเคคือถ้าเป็นไปได้ผมอยากได้ดาบมานานะครับแต่ว่าดาบพิษก็ไม่ได้แย่นะครับเอามาเล่นได้เหมือนกัน เราพูดง่ายๆคือเราได้อะไรมาก็เล่นอันนั้นก่อนครับ ไม่ต้องคิดอะไรก่อนนะ อันนี้ โล่ อืม ถ้าเลือดเหลือต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็บวกโล่มาแปดนะครับแต่ก็แพงนะครับ อ่ากระทะ อ่ายาอันนี้ เอถ้าเอาเป็นโคโคนัท ตึบแบบนี้ ว่าไม่คุ้ม อ่าเอาเป็นประมาณนี้ครับประมาณนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวหาแบ็คผง backpack มาอัดอีกรอบนึง stamina น่าจะพอนะ stamina ตอนนี้อ่าไม่พอก็กดไว้ครับเหมือนจะ stamina ไม่พอหรือเปล่า เราต้องการเกาะไหม อ่าเขาเล่นสายมีดเหมือนกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวลองดูนะเนี่ยสังเกตมีดเรานะถ้ามี mana เนี่ยคือมันต้องหา mana มาเพิ่มนะไอตัวเบอร์รี่อย่างเงี้ยมาช่วยในการเพิ่ม mana สังเกตตอนนี้คือเราไม่มี mana เลยนะครับ โอ้ยอีกฝ่ายเกือบตายคือมันไม่ติดตันน่ะไม่เป็นไรแพ้รอบเดียวก็ไม่เป็นไรครับอ่าอันนี้ลดราคาครับบันเทิงแล้วมึง เจอลดราคาเข้าไปอย่างนี้ซื้อไปก่อนเลยครับ เออ อ่าดาบมานาครับ เดี๋ยวผมจะหวดหน้าสั่นเลย เราต้องหาไอตัวมานาครับต้องหาไอตัวเพิ่มมานาอย่างเช่นเบอร์รี่อย่างเงี้ยนะครับ เอามาเล่นคู่ อืม อ่าเจอแล้วนะครับเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอเคประมาณนี้ก่อนครับเราไปได้เราไปได้เรื่อยๆเหลือ อันเนี้ยมานาอีกชิ้นหนึ่งนะ นี่เจอค้อนฟาดหน้าสั่นนะครับ โอเซนะครับอันนี้ก็เป็น มีดมานานะครับเล่นเป็นมีดมานา ปึ๊บ แต่ว่าเราต้องมีลูกมานาเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งนะครับจะได้แบบ buff mana เพิ่มแต่ว่าผมอยากขึ้นมีดก่อนแล้วกัน อยากเอามาขึ้นมีดก่อนนะครับอันนี้ stamina น่าจะพอ ไม่น่าจะได้ใช้เอาออกก่อนนะครับแล้วก็อันนี้เอามาเพิ่มเป็นตรงนี้แล้วก็อันนี้ถ้าเราเล่นขวดยาก็เอาอันนี้ก็ได้นะครับแต่ว่า โอเค ดาบดูดเลือด อืมมีดดูดเลือดเหรอ น่าสนใจครับน่าสนใจขึ้นเกาะได้ เราจะเล่นเป็นผมว่ามีดูดเลือดอันนึงก็ดีนะมีมีดดูดเลือดอันนึงก็ดีครับ ดีเหมือนกัน ดีเหมือนกันเอาไว้เผื่ออนาคตครับเดี๋ยวเผื่อมีมีดอีกชิ้นหนึ่งก็ค่อยขึ้น โอเค เดี๋ยวเราต้องการมานาลูกกลมๆอันนี้ด้วยแล้วก็เบอร์รี่นะครับตอนนี้เราอาจจะยังดาบมานาเราแบบอย่างที่บอกมันไม่มีมานาเนี่ยมีมานาหนึ่งเนี่ยมันตีเพิ่มขึ้นเจ็ดครับเนี่ยสังเกตเห็นไหม นี่มันได้มานาจากลูกอันนี้ด้วย damage เราโคตรเยอะนะครับตอนนี้ ฟาดเข้าไปใช่ไหมเนี่ยเจอตีติดตันนะครับเนี่ยเราแพ้แค่สองครั้งนะเล่นต่อครับ สู้ต่อไปพี่ชายนะครับ นี่เป็นไง แต่ว่าเราต้องเราต้องมีมานาครับเราต้องหาเบอร์รี่มา อันนี้ เอามาไว้ดูดเลือดได้ครับเอาไว้เป็นดูดเลือดได้แล้วก็อันนี้ บับเข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็ stamina ผมว่ารีหาเบอร์รี่เอานี่ไงนะครับนี่ เอามาคู่กับแบบประมาณนี้เลยนะครับ อ่าอย่างนี้ครับนี่ส่งผลสามอย่างพอดีเป๊ะนะครับอย่างนี้ไป โอเคอันนี้อันนี้อันนี้ผมเอาอันนี้มาไว้ตรงนี้อ่ะล็อกไว้นะครับ โอเคได้อยู่นะมีดมานาครับเป็นไงตีแรงครับเจอกับค้อน stun ปุ๊บมึงเจอมีดแทงรัวๆนะครับอันนี้เขาเล่นเป็นสายสะท้อนแล้วก็สายค้อนเหมือนเรานะ แต่ว่าใคร stun ก่อนอ่ะนะครับแทงสังเกตไหมค้อนตีปุ๊บมีดแทงค้อนตีปุ๊บมีดแทงปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับแต่ว่าเขามีเกาะท้อนอ่ะนะ ผมไม่มี regen ด้วยแหละนะครับก็คืออย่างที่บอกมันเล่นสายเดียวกันด้วยนะครับเนี่ยคือผมก็ไม่มี regen แต่เขามีสะท้อนไงเห็นไหมเขามีสะท้อนนะครับแต่ว่าผมเล่นเป็นพวกสายอาหารสายอะไรมันต้องมีเบอร์รี่อ่ะเบอร์รี่มันเอามารี mana ได้นะครับตอนนี้คือยังไม่มีเบอร์รี่ไงแต่ว่ามีดูดเลือดก็ช่วยได้นิดหน่อยนั่นแหละแต่ว่าอย่างที่บอกเขามีเกาะสะท้อนด้วยก็โอเคไม่เป็นไรนะครับสายเดียวกันสังเกตคือมีดมันแทงแบบปุบปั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 บเลยนะเออนะครับ อันนี้บวก cri อีกนะครับถ้าอยากเอามาสองอันก็บวก cri เข้าไปใหญ่นะครับเอามาเพิ่มก็แบบนี่อย่างนี้เอ่อ น่าจะต้องเอามาไว้ประมาณนี้นะครับบวกคลิแต่ก็ไม่เอาดีกว่านะครับอันนี้ เราเอามาใส่ค้อนได้นะ นะครับใส่ให้ค้อนได้แต่ผมว่ามันแพงไปอ่ะ อืม อ่ะโล่อันนี้ดีครับ ดีเหมือนกันลดราคาด้วย กล่องโอเคมา โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ อ่ะประมาณนี้อย่างน้อยเราก็มีโล่ครับนะ แต่ว่ามันต้องมีของแบบ อืม มันต้องมีผัก support นะ อันนี้ โอเคประมาณนี้ครับอย่างน้อยก็ได้ผัก support อีกหนึ่งชิ้น คือเบอร์รี่มันไม่ออกเลยอะถ้าเบอร์รี่มันออกมันจะดีกว่านี้นะเออมันจะรี mana ได้เร็วนะครับมา เบอร์รี่ไม่ออกเลยครับฟาดเข้าไปฟาดเข้าไปแทงแทงอีกฝ่ายก็เล่นสายมีดเหมือนกันแต่ว่าเขาไปเล่นเป็นสายแบบว่าสายยานะครับเขาเล่นเป็นสายขวดยา อ่าแต่ที่บอกเจอค้อนผมฟาดทีนี่คือมีดผมออกห้าอันนะตีทีปังมีดออกปับปุบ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 ปับนะครับเจอเข้าไปเป็นไงถ้าเรามี mana เราตีแรงกว่านี้ครับแต่อย่างที่บอก mana มีห้าหน่วยใช่ไหม mana หนึ่ง mana เนี่ยบวก damage เจ็ดครับมึงเจอกูซอยเละแน่นอนนะครับอย่างที่บอกออกรัวๆครับแล้วก็ไอ้ดาบตัวนี้นะเอามาคู่กับหิน corrupted นะครับถ้าเลือดอีกฝ่ายเหลือต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ตีแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับหน้าสั่นแล้วก็ตอนนี้อัตราคีอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ต้องบอกก่อนเนาะว่าทั้งๆที่เรามีบวกอัตราคีตรงนี้แล้วใช่ไหมแต่ว่าไอตัวสายของ Ripper เนี่ยมันก็ยังอัตราคีไม่เท่าตัวของ Ranger Ranger เนี่ยบวกอัตราคี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะครับประมาณนี้นะโอเคไหม เอ่อบวกเกาะนะครับอืม โอ้เบอร์รี่มาให้กูเถอะนะ เบอร์รี่อ่ะนะพี่ชาย โอเค โอเค หก อืมเผื่อทำมีดพิษอีกชิ้นหนึ่งครับ อันนี้ผมว่าพอดีเลยนะ อันนี้พอดีเราเอามาเป็น นี่ครับ บับเข้ามา อันนี้มันไม่ได้ stack ว่ะ stack stack อืม ผมต้องหากล้วยเพิ่มว่ะ อ่า ประมาณนี้ อันนี้คือกล่องเราเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่มีในส่วนตัวของเบอร์รี่อีกเหมือนเดิมนะ เบอร์รี่คือแม่งแบบ ของตายตัวนะครับ เบอร์รี่มาเนี่ยมันจะทำให้พวกอาหารของเราพวกพืชแล้วก็เกาะมันอันนี้ขึ้นนะ อันนี้เขาเรียกเป็นสายแวมไพร์นะครับ ดูดเลือดนะ ดูดเลือดสะท้อนนะครับ แล้วก็น่าจะเตรียมขึ้นไอตัวสลามสีลุงนะครับ แต่อย่างที่บอกนะว่าเราตีติดพิษ อีกฝ่ายแม่งดูดเลือดเก้านะครับ แต่ว่าเจอมีดกูเข้าไป ค้อนติดตันนี่มีดออกรัวๆนะครับ ค้อนไม่ติดครับ มีดอ่าติดตันคือมีดออกห้าอันครับพูดพับเดียวตายนะครับ เป็นไง เป็นไง เอาเซอันนี้ตีออก active เร็วขึ้นนะครับ active เร็วขึ้น active เร็วขึ้น เอ่อ ผมจะให้อันนี้กับอันนี้ออกตีเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ อืม อันนี้คือถ้าเราเอามามันจะแบบช่วยให้เราแบบว่า เอ่อ ถ้าสมมุติเลือดเราต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะได้โล่มาแล้วก็ได้ อ่า ลักด้วยนะครับ มันก็ดีนะ เอาจริงดีนะ อ่า เอามาคู่กับอันนี้ได้ครับ อ่า พูดง่ายๆคือเราต้องหาเกาะแล้วครับตอนนี้ stamina เป็นเก้า โอเค ขวดพิษ เอามาคู่กับมีดไหม ผมว่ามีดน่าจะพอแล้วนะครับ เราน่าจะต้อง อ้าว ผมไปล็อกไว้อีกชีวิต แม่งเอ้ย เออ อ่าฮะ อ่า ผมให้โล่แล้วกัน ผมให้โล่อันนี้เยอะกว่าแล้วกันนะครับ เอาโล่มายืนอันนี้ แล้วก็เอาดูดเลือดไว้นะครับ อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกัน ผมว่ามีดห้าอันมัน มัน มันโอเคแล้วนะครับ อ่านี่คือเขาเล่นเป็นสายลักครับ อ่าสายบวกอัตรา critical นะครับก็คืออันนี้บวก damage อ่าบวก damage ให้ตรงนี้แล้วก็เอาธนูเนี่ยสองอันนี้มาบวก damage ให้ตัวนี้นะครับสังเกตว่าอัตรา critical ของเขาคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอ่าแล้วก็บวกกับอันนี้สาย cri นะครับบวก luck แล้วก็ยัดตัวของไบโคเวอร์บวก luck เข้าไปเริ่มต้น luck บวกห้าอัตรา critical เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้จากพวกนี้ด้วยดูดินะครับคือมึงเยอะจัดเลยเล่นเป็นสาย luck เลยครับคือมึงติด cri อย่างเดียวอันนี้ก็ติด cri หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ติด cri หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ คือเดี๋ยวมาลองดูซิว่าอ่าเขาติด stun สังเกตครับเขาเจอค้อนผมฟาดเข้าไปติด stun มึงเจอมีดห้าแผงอ่ะปับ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 เข้าไปติดพิษติดตาบอดด้วยนะครับอ่าลองดูนะ ติดตันโดนอีกดอกครับเจอมีดเข้าไปห้าแผง เจอมีดเข้าไปห้าแผงเหลือเชื่อเป็นไง เป็นไง เนี่ยเรามีโล่แล้วครับเรามีโล่เราเราเราเอาเรื่องอยู่นะตอนนี้นะครับ อ่าอันนี้ผม เอาเป็นอันนี้นะครับอ่าเอามาประมาณนี้ให้ได้เกาะด้วยแล้วก็ อันนี้เป็นดูดเลือดนะครับเป็นดูดเลือดนะเอามาไว้ เอามาไว้เป็น stack ดูดเลือดนะเผื่อตีดูดเลือดนะครับแล้วก็ อันนี้เอามาเพิ่มเกราะอันนี้ เบอร์รี่ไม่ออกเลยครับคือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ผมอยากได้เบอร์รี่นะผมอยากได้เบอร์รี่มากเลยครับตอนนี้ อันนี้เจอเป็นสายคำสาปนะครับอ่าตัวนี้เนี่ยถ้าไอตัวตุ๊กตาเนี่ยถ้าอีกฝ่ายอยู่ในสถานการณ์ตอนกลางคืนเนี่ย damage แรงขึ้นไอความเร็วเร็วขึ้น ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ้ย โอเคเลือดผมเหลือหนึ่งครับ เลือดผมเหลือหนึ่งนะครับแล้วก็อีกฝ่ายเนี่ยนะครับเลือดหมดเจอ stack พิษเข้าไปสามสิบสาม stack เพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าไอตัวที่อยู่ในกรอบโลงศพของริปเปอร์เนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะใช้ skill active ก็คือติดพิษด้วยนะแล้วก็มีดอย่างที่บอกมีดออกรัวครับปุบพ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 ับเจอมีดเข้าไปแล้วก็ไอตัวนี้นะครับตีติด slow ด้วยแล้วก็ตีแรงขึ้นตามที่มี mana ด้วยเนาะ mana แรงขึ้นนะครับไอตัวดาบก็จะแรงขึ้นด้วยประมาณนี้แล้วก็มีดูดเลือดด้วยดูดเลือดสาม stack นะครับก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย คือผมมีตาบอดนะโดนสถานะตาบอดอีกฝ่ายอีกฝ่ายเนี่ยไอตัวดาบ Dark Saber เนี่ยมันจะทำให้เราติดสถานะตาบอดหนึ่ง stack มีโอกาสตีมิด ห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเขา stack ผมเก้า stack เนี่ยผมโอกาสตีมิดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะนะครับเพราะฉะนั้นคืออย่างที่บอกมันเป็นสายแบบคำสาปเลยนะครับเนี่ยเล่นสาปแต่อย่างที่บอกกูเจอเจอกูติดพิษเข้าไปอ่ะนะครับมีสะท้อนด้วยนะประมาณนี้อ่าเป็นไงล่ะเพื่อนรัก เจอเข้าไปอ่ะ easy โอเค coconut เร็วขึ้นไหม เราเอา coconut ไปไว้ตรงไหนดี เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ อ่าเอา coconut มันลดไง อันนี้ครับ เอาไปใส่กับดาบ ดาบอะไรดี อันนี้ก็ได้มั้งผมว่า ผมว่าเอาไปใส่กับอันนี้ดีกว่านะครับ ดาบ mana ให้ดาบ mana ตีแรงอย่างที่บอกนะดาบ mana มันมันซอยแรงมากนะครับ ยิ่งมี mana ยิ่งหวดเละนะ เอ่อมีดอีกอันนึงครับมาดิพี่ชายมาดินะครับ เอาดิเอาดิเอาดิก็มาดิครับก็มาดิครับนะแต่ว่าตอนนี้เงินหมดนะตอนนี้ ไอ้ฝ่ายเล่นเป็นสายปลาขวดนะครับเล่นเป็นสายมีดเหมือนกันแต่ว่ามีดของเขามีสองอันเนาะแล้วก็เล่นเป็นสายสะท้อนนะครับ ตรงนี้ด้วยสังเกตโล่ของเขาเริ่มต้นที่สองร้อยเลยนะคือมึงปั๊มโล่เยอะจัดเลยอะ ไอ้เหี้ยโล่สองร้อยลดมาแม่งก็ปั๊มโล่ปั๊มโล่แล้วเขาเล่นเป็นสายพิษครับอย่างที่บอกถ้าเขามีขวดไอ้ตัวขวดที่มันเป็นสีม่วงๆมันจะระเบิด stack พิษทีเดียวปั้ง ผมว่าน่าจะแพ้หน้าตานี้เจอสายโล่ครับแล้วก็ไอเนี้ยสังเกตมันบวกโล่ให้ด้วยนะไอตัวเนี้ยไอตัว Corrupted Gem เนี่ยมันใส่เอาเข้าไปในโล่เนี่ยมันบวกโล่สามสิบนะแล้วก็ไอสายสองสายเนี่ยมันเล่นแบบบัตรซบจัดเลยถ้ามันมีอันเนี้ยถ้ามันมีสองชิ้นเนี้ยรวมกันแล้วมันจะมีไอโล่สะท้อนอีกอันนึงอ่ะสองสามอันเนี่ยโอ้โหมึงแพ้แล้วอ่ะนะครับ เออคือผมไม่ได้เล่นสายดูดเลือดด้วยไงมันก็เลยแบบโอ้โหดูมันโล่มึงปั๊มดิ เขาไม่ติดสตันเลยเหรอโอ้โห โอเคไม่เป็นไรเขาก็ถือว่าชนะมาได้ค่อนข้างไกลนะครับได้ rank มาประมาณ ยี่สิบเก้า แต้มนะครับนะก็เป็น rank Gold แล้วอ่ะขึ้น rank Platinum แล้วนะครับเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้ละกันนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าละกันนะครับเนาะถ้ามีสายอะไรมาบอกเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกอีกแล้วกันเนาะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันครับสวัสดีครับ